ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดียามแลงครับ สี่ห้าโมงแลงแดดแจ๊ดเลยครับฟ้าแจ้ง บ่รู้ว่าดึกมาสิตกบ่บ่ ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง แม่ลูกสองคู่ครับ อ่ะพิกัดก็ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะ นี่ครับ แม่ลูกผู้ครับ นี่หาเจ้าของว่าท่านปล่อยอยู่ครับแม่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ ว่าลูกแรกพี่น้องเอ้ยได้เครื่องดำเครื่องบดครับ รับประกันแข้งขาให้ภายนอกภายในครับสิบห้ามือครับพี่น้อง เบิ่งลูกใช่ครับ ลูก ลูกพอหลอดด้วยครับแข้งขาเงี้ยวเงี้ยวดีใหญ่ๆครับ เอาลดราคาขายขาดทุนครับพี่น้องเด้อหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับออกตัวไปครับพี่น้องเด้อ เขามีเวลาเลี้ยงนี่ครับมีแต่ไปกับไปเพิ่งกลับมาเที่ยงนี่ มาแต่หนองคายอุดรก็ได้ล่ารถ ได้จอดพัก มันมีผู้ซอยครับ ทำงานผู้เดียวครับรถผู้เดียวล่าตั้งแต่กันเลย นี่เอาไปเลี้ยงไปเจ็บพี่น้องเลี้ยงง่ายกินง่ายหู้เคี่ยง กินหญ้ากินเฟี้ยงดีดีปล่อยไว้อยู่ที่ละ นี่ ผูกไว้นี่แล้วผูกไว้ห่มแจนี่แหละครับพี่น้อง ยันถ้าฝนตกอยู่บ่มีผู้ใดเอาเข้าคอกให้ใครอยู่ฝนบ่ตก หมื่นสี่พันเก้าร้อยครับด่วนๆเลย ส่งให้ฟรีตัวอีสานบ้านเฮาครับ ครับ ใกล้ๆก็ ก็เหลืออยู่ค่าน้ำมันก็ได้ขันไกลนี่น้ำมันกินเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำมันสองสามพันเนาะกันไกลเนาะ ไปกลับ เจ็ดแปดร้อยกิโลสิมัน น้ำมันก็แพงโพดน้ำมันจังยี่สิบบาทนี่พอดี นี่สัตว์หอดสามสิบกว่า โอ้ ทั้งค่าน้ำมันทั้งค่าด่านตรวจ โอ้เจ้าสิเหลือดิพี่น้องเอ้ยค่าอยู่ค่ากิน เบิ่งแล้วก็โอ้ ครับว่าแม่นเราสิเหลือโจโก้เด้ครับ นั่นแหละ ลำบากอยู่เลยเบิ่งครับบัดนี้เบิ่งเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ครับนี่ได้มาใหม่พี่น้องเด้อ ความสูงแม่ร้อยสี่สิบบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าเด้อครับ ตีต่ำไว้แล้วครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งครับเบิ่งการกินหญ้า ขนาดหญ้าน้ำน้ำหญ้าขี้เด้อนี่ครับผมกวดขี้ลงเวลามันอังรถ ลูก เค เอฟ หกแปดนะครับหนาปึ๊กครับพี่น้องหกเดือน หนังอยู่ปวดเบอร์เรื่องย้อนโอนตัวนี้ดีครับพี่น้องงัวน้อยหกเดือนครับเบิ่งเลยครับ ได้ลำใหญ่ลำยาวดีเครื่องนี่คอยปูเลยได้ครับหนาล้อรอครับ หนาหัวนอว่ามันสิหลุนบ่หลุนนี่แหละ เขาก็สิออกเนี่ยพอติดติ เบิ่งครับพี่น้องมันได้ลำใหญ่ลำยาวดี งาม นี่แล้ว นี่นะ หูดำ เรียกกล้องครับ นี่เรียกกล้องครับพี่น้อง หน้ารอหน้างามดีครับแม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปลุ้นเอาเพราะเฮาก็บ่ได้มีข้อมูล ครับ ผมว่าสุดคุ้มครับงัวลูกแรกมันสดครับพี่น้องเขาออกวังนิ้วหนึ่งนี่ หูดำเต็มใบเลยเด้อพี่น้องเด้องัวก็สองปีกว่าสามปีได้ลูกแรกแล้ว หูนี่ เพียงปากเลยปากนิดๆเป็นหูลูกกระทบด้วยครับแต่ว่าเบิ่งโลดครับการกินหญ้า นี่น้ำนี่นี่ผมเย็นอยู่นี่ผมทายอยู่นี่น้ำบวกน้ำครับดิบวก น้ำบวกขี้ครับนี่ผมปล่อย เอาลงตั้งแต่เมื่อมันหล่นรถผมก็สิกวาดลงนี่ครับ มันยังกินนะครับ โตบ่กินนี่ครับดมปิดๆแล้วก็แล้วเด้ คือว่าเลี้ยงง่ายกินง่ายครับพี่น้องเอาไป เปิดราคาไว้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่เบิ่งเลยครับเบอร์เรื่องน้ำแตงลางย้อนโอนต้นดีอยู่ หางก็ถือว่าเลยขอเขาลงมายาวอยู่ครับพี่น้องบ่เขินดอก พอดี ครับนั่นล่ะ ให้เห็นบรรยากาศแล้วครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยถือว่าสุดคุ้มครับลูกอย่างนี้แล้วครับ มันแยกลูกแยกแม่ก็ได้แล้วครับเขาเจ้าถามแยกลูกแล้วผมบ่แยกครับบ่แล้ว ลูกก็คุ้มกินนมอยู่ครับ นั่นล่ะ <laughs> มันกินหญ้าบ่เหี่ยครับพี่น้องเบิ่งโลด เนี่ยขี่ครับนี่ มันกวดขี่ลงมา เป็นบวกน้ำกับท่อน้ำประปา ไหลลง สิใหญ่ไปหนาครับงัวแม่นี่เพียงลูกแรกนี่ก็ได้ขนาดนี้ละเพียงข้อละ ตัวลูกสองลูกสามผมว่าร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเลยงัวแม่นี่ใหญ่ไปหนาครับพี่น้องนะ บ่อยู่ส่ำนี้หรอก หน้าโหนกนู่นครับ หน้ารอหน้างามนี่กระทั่งนี่ก็ย้อนแสง ครับตะเวนกำลังลงครับ นั่นล่ะถ่ายวนให้พี่น้องเบิ่งคักๆพิจารณาเบิ่ง ก่อนตัดสินใจ ผมว่าสุดคุ้มล่ะพี่น้องนี่ยางน้ำนี่ผมยางน้ำเลย ครับ เป็นการกินหญ้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่มันกินบ่เอาไปใส่หญ้าครับพี่น้องหญ้าหลายๆ เบิ่งเลยครับ อ้วนขึ้นเป็นตัวใหม่ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่น หน้างามหน้ารอหน้าโหนกดีครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยถือว่าคุ้มครับ สองตัวสองหัวใจเพ้อเพ้อได้สามครับเฮาก็บ่แน่ใจว่าทับหรือบ่ทับบ่มีข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ทับก็ไปทับเอาไหมครับ ครับเบิ่งลูกสาวอีกทีหนึงครับ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆสุดยอดก็ว่าลูกสาวล่ะมันได้ลำดีว่าลูก เค หกแปด ครับ ยาวดี สิใหญ่กว่าแม่พุ่นล่ะเบิ่งแล้ว พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งครับช่วงล่าง คือเรื่องย้อนอ่อนต้นนี่ดีนั่งอยู่กูดีดีพี่น้อง การกินยาแล้วครับ งามครับ นี่ก็เลี้ยงง่ายกินง่ายเคี่ยง ลูกผู้เลยเลยพาลูกเย็นกินเฟี้ยงอยู่นี่ครับ เอาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อถือว่าสุดคุ้ม ถ้าแม่แยกลูกตัวเดียวเขาก็ซื้อตัวละหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าก็ได้ นี่ได้ฮอดลูกเนาะครับ ลูกใหญ่ขึ้นมาหย่านมเจ็ดแปดเดือนก็ขายตัวลูกก็ได้คนเติมขึ้นแล้วเงินหมื่นล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกลูกผู้นี่มันใหญ่เร็วพร้อมมันใหญ่กว่างัวแม่ดิ มันใหญ่เร็วตัวผู้ แข้งขามันยาวดี ครับ <laughs> โอ้ เอาพี่น้อง ก็บ่อยากยาวไปหลายครับเอาพอดีๆครับหกเจ็ดนาทีครับ ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่ครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผม ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานเด้อครับมื้อนี้ครับมื้อสันวันดีวันที่สิบหกครับ ให้พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์สู่ผู้สู่คนครับร่ำๆรวยๆเด้อครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ครับผมสำบายดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับผมครับครับ